คอมเมนต์ต่างชาติ ทำไมในไทยหมู่บ้านหรือบ้านคนสามารถอยู่ติดถนนใหญ่ได้เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ สำรวจ Google Map แล้วเกิดจากความสงสัยครับว่าถนนสี่เลนของเมืองไทยเนี่ยในเขตต่างจังหวัดบ้านคนเนี่ยสามารถอยู่ติดกับถนนโดยตรงได้เลย อันนี้มันคือที่ไทย แต่ของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างเช่นประเทศนอกนะฮะกลับไม่มีบ้านคนตั้งอยู่เลย แต่จะอยู่ถัดเข้าไปอีก และมีกำแพงกั้นหมู่บ้านกั้นถนน ส่วนมากที่ติดถนนสี่เลน จะมีเฉพาะปั๊มน้ำมันเท่านั้น เท่าที่สุ่มลงไปดูนะ ไม่มีหมู่บ้านติดถนนเลยนะฮะ ใครพอจะทราบบ้างครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะ มีเหตุผลอะไรนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะฮะ ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า บ้านมาก่อนถนน ก่อนหน้าเป็นถนนสองเลน แล้วจู่ๆก็ขยายถนน บางหลังอยู่ในแนวถนน ก็โดนทวน ก็โดนเวนคืนไป พ้นแนวก็ลอดไป อยู่ติดถนนเลย อีกอย่างก็เป็นเรื่องของกฎหมายข้อบังคับการสร้างบ้านห่างจากแนวถนนที่ต่างกันนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม ตัดถนนหาคนหรือคนไปอยู่ตามถนน การตัดถนนสมัยก่อน ตัดถนนไปตามอำเภอต่างๆ เน้นเข้าหาชุมชน ถนนเก่าถึงวกไปมา ไทยเราตัดถนนตามแบบฝรั่ง คือสายเอเชียจากบางปะอินไป เพราะเอาเงินกู้เข้ามา จึงต้องทำแบบแปลนที่เขาวางและเก็บเงิน ถนนถึงกว้างมากๆ มีการกั้นแนวเขต และไม่ผ่านชุมชนเลย ใช้วิธีการท่าทางเชื่อมแยกเข้าอำเภอเข้าจังหวัด ถ้าไทยจะเอาถนนเดิมที่เว้นไว้กว้างๆ มาทำแบบฝรั่งกั้นแนวเขต หรือเก็บเงินเหมือนมอเตอร์เวย์ทำได้แต่คงโดนประท้วงไม่น้อย อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ ของบ้านเราก็ถนนทางด่วนพิเศษ เช่นหมายเลขเก้า วงแหวนกาญจนาภิเษก เส้นตะวันออกหมายเลขเจ็ด มอเตอร์เวย์ และก็จะมีเส้นไปภาคอีสาน เส้นหมายเลขเจ็ด บางปะอินโคราช และอีกเส้นตะวันตกหมายเลขแปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรี รูปแบบที่คล้ายๆกันคือ เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดทำความเร็วได้ เข้าออกแบบให้รถวิ่งไหลได้ตลอด ไม่มีทางตัดกัน ไม่มีแยก ไม่มีช่องทางให้รถ หรือคนจากเส้นทางอื่นๆ เข้าออกได้ตามใจตลอดทาง ไม่ใช่ออกจากบ้านหรือซอย หรือถนนย่อยตัดเข้าถนนได้เลย สุดท้ายบ้านเราต่อให้ออกแบบดีแค่ไหน ก็มาตายเพราะพวกแช่ขวา รับรองขวาขวางไม่ขวางเป็นหน้ากระดานนะฮะ อีกความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ผมไม่รู้ว่าที่ไทยทำถนนปกติใช้งานก็พอโอเคอยู่แล้วหรือเปล่า เลยไม่ค่อยทำถนนมอเตอร์เวย์มากเท่าไหร่ ถ้าจะมีก็เพื่อช่วยบรรเทาการจราจรที่หนาแน่น อย่างที่เพิ่งทำไปเส้นไปอีสาน ถนนปกติที่ไทยบางช่วง ก็จะทำเป็นทางขนาน มีแยกเลนในกับเลนนอก เพื่อให้รถที่จะวิ่งในชุมชนวิ่งอีกเลน ส่วนรถที่จะวิ่งผ่านไปอีกอีกเลนนะฮะ เวลาผ่านตัวเมืองแต่ละจังหวัดก็จะมีทางเลี่ยงเมือง เพื่อไม่ให้วิ่งเข้าเมืองหนีความแออัดในเมือง บางแยกเดี๋ยวนี้ก็มีทำเป็นทางยกระดับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องติดไฟแดง ทำให้เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเสียเงินใช้มอเตอร์เวย์เพื่อทำเวลา อีกความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เวลาทำงานนั้นเป็นปกติที่คนไทยจะคิดน้อยครับ กรณีนี้คือคิดน้อยทั้งคนตัดถนนและมวลมหาประชาชน คนตัดถนนก็ไปตัดผ่านชุมชนเขาดื้อๆ ส่วนมวลมหาประชาชนก็ชอบไปตั้งบ้านเรือนกันริมถนนที่เขาตัดมาก่อน มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุในชุมชนกันเป็นประจำ เรื่องอย่างนี้มันต้องเป็นสามัญสำนึกของทั้งสองฝ่ายครับ ว่าอะไรไม่เหมาะสมถึงจะไม่ผิดก็ไม่ควรทำครับ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม นี่พยายามมานั่งนึกว่าตรงไหนบ้างในประเทศที่เราอยู่เป็นเขตชุมชนและขยายถนน นึกไม่ออกจริงๆ ไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยนะ แต่เรานึกไม่ออก เพราะจุดที่เป็นชุมชนคนอยู่เยอะรถหนาแน่น ประเทศที่เราอยู่คือแทนที่จะขยายถนนก็ห้ามรถส่วนตัวเข้าซะเลย ให้แต่คนเดินจักรยานและรถสาธารณะ เนี่ยวงเวียนตรงไม่ไกลจากบ้านเลย แต่ก่อนมีสองเลนเข้าหาวงเวียน แต่รถเยอะและรถติดบ่อยๆ อุบัติเหตุเกิดบ่อยครั้ง ชนทีไรก็ติดหนักกว่าเดิมรัฐมาปรับเหลือถนนเลนเดียวเป็นช่วงๆไปเลย รถติดต่อไปไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลง แต่อุบัติเหตุน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปแล้วกันนะครับผม ถนนทางหลวงในหลายประเทศไม่ได้ขึ้นไปวิ่งฟรีแบบประเทศเราครับ ส่วนมากเป็นมอเตอร์เวย์ ถ้าแบบบ้านเราก็จะเป็นทางพิเศษ แล้วบ้านเราก็เสียเงิน และถนนที่เสียเงินขับบนทางแบบนั้น จะมีรั้วกั้น มีพื้นที่ห่างจากถนนค่อนข้างมาก ถนนมอเตอร์เวย์ทางด่วนพิเศษ เป็นถนนที่ใช้ความเร็วเป็นพิเศษมีมลพิษทางเสียงและทางฝุ่นควัน ไม่ค่อยมีใครอยากไปสร้างบ้านติดกับถนนประเภทนั้นครับ หรือถ้าถนนตัดผ่านมาทีหลังก็ต้องสร้างกำแพงกันเสียงให้ ส่วนที่เอารูปของประเทศไทยมาให้ดูนั้น เป็นอดีตถนนชนบท เป็นการขยายถนน และไม่ได้เป็นมอเตอร์เวย์หรือทางด่วนพิเศษอะไร ถนนแบบนี้ดูในแผนที่ Google จะเป็นสีขาวธรรมดาธรรมดา ชั้นยศของถนนในประเทศไทยนั้นต่ำกว่าขนาดถนน แปลอีกทีว่าถนนในไทยพวกถนนชนบทถนนรอง ถนนไปนาหรือวิ่งระหว่างหมู่บ้านทำสี่เลนแปดเลน มีคุณภาพสูงเท่ากับทางหลวง จนคนเข้าใจว่ามันคือทางหลวงระหว่างเมือง หรือทางหลักนะฮะ ดังนั้นถ้าเราไปส่องทางระหว่างเมือง หรือถนนหลวงหลัก เช่นสายเอเชีย ถนนเพชรเกษม เส้นลงใต้ เส้นขึ้นเหนือไปอีสานไปตะวันออก ตะวันตก ราชบุรี เราจะพบว่าเขตถนนกว้างมาก มีปักเสาไฟฟ้าแรงสูงเอาไว้ขอบถนนไกลๆ เพราะเขตถนนอยู่ลึกเข้าไปในป่า หรือสามารถทำถนนได้เต็มประสิทธิภาพ สามสิบเลนได้เลยนะฮะ แต่เราจะเห็นบ่อยๆว่าจะมีเกาะกลางในถนนเลียบทางอยู่สองฝั่ง เช่นถนนพระรามสอง พอออกนอกเมืองไปทางสมุทรสงคราม หรือไปปลายอยุธยาขนาดถนนจะโล่งๆกว้างๆ ที่สำคัญเราได้วิ่งได้ฟรี ถนนแบบเนี้ยหลายประเทศต้องเสียเงินครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดถึงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ